แล้วสุดท้ายการทำมัมมี่สัตว์แบบนี้มันหายไปตอนไหนคะ
มันค่อยๆ เสื่อมความนิยมลงเรื่อยๆ ครับ ในยุคโรมันแล้วก็น่าจะหมดไปจริง ๆ ตอนที่ศาสนาคริสต์เข้ามาเป็นศาสนาหลักในศตวรรษที่ สี่
แล้วมัมมี่ที่ค้นพบทีหลังล่ะคะ เป็นยังไงต่อ
อันนี้น่าเศร้าครับ คือพอมาเจออีกทีในศตวรรษที่ สิบเก้า จำนวนมากเลยถูกส่งไปยุโรป เอาไปบดทำปุ๋ย
อะไรนะคะ ทำปุ๋ย
ครับ มีบันทึกว่าเคยส่งมัมมี่แมวไปทีเดียว หนึ่งแสนแปดหมื่น ตัวเลยนะ
โหยไม่อยากจะเชื่อ
หรือบางส่วนก็เอาไปบดทำเป็นสีน้ำตาล ที่เรียกว่าสีน้ำตาลมัมมี่นะครับ
โอ้จากของศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นสินค้าธรรมดาไปเลย น่าเศร้ามากจริง ๆ สรุปแล้วปรากฏการณ์มัมมี่สัตว์นี่มันบอกอะไรเราได้บ้างคะนะ
มันเป็นภาพสะท้อนที่ซับซ้อนมากครับ คือมันเกิดจากทั้งศรัทธาที่แรงกล้ามากๆ การเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเมือง โอกาสทางเศรษฐกิจ แล้วก็แนวคิดเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ที่มันเอ่อยืดหยุ่นกว่าที่เราอาจจะคิด
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ศรัทธาปะทะการหลอกลวง แต่มันคือภาพของศรัทธาที่ถูกทำให้กลายเป็นอุตสาหกรรม ซึ่งมันก็ทำให้เส้นแบ่งระหว่างของศักดิ์สิทธิ์กับสินค้ามันดูเบลอๆไป
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ บางทีปริศนาจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่ว่า ข้างในเป็นของจริงหรือของปลอม แต่เป็นการที่สังคมเขาสามารถผสมผสานความเชื่อที่ลึกซึ้ง เข้ากับการผลิต การค้า การบริโภคได้อย่างกลมกลืน ซึ่งเออมันก็อาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับยุคสมัยของเราได้เหมือนกันนะคะ เรื่องการบริโภคทางจิตวิญญาณ
ใช่เลยครับ เป็นประเด็นที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ครับ